สาม
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเอาไดโนเสาร์ลงน้ำครับ
ไหนเอ่ยไดโนเสาร์ ว้าว ไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลย
อันนี้เราจะนำเติมน้ำ
โอเค น้องแตงตอนนี้เรากำลัง เอาน้ำใส่กระมังนะครับ เตรียมความพร้อม น้ำพอยังเอ่ย โอ้ไดโนเสาร์นอนรอแล้วครับ เยอะมาก
ให้มันเต็มกว่านี้เต็มกว่า ถึงนี่
อืม ให้น้ำเยอะๆเลย โอเค โอเค ตอนนี้น้ำเต็มแล้ว อ่า ตัวแรกเราจะเอาเป็นตัว
อันนี้มันไม่ใช่ตัวว่ายน้ำ
มันว่ายได้ลูก เอาลงได้ รวมกันได้ เอาลงได้ครับ เอาลงได้ ตัวนี้ตัวอะไรโชว์เพื่อนหน่อย ไหนหันหน้ามา
ทีเล็ก
โอ้
เอาลงไปเล
ดูดิ อ้าว ลอยตุ๊บปองตุ๊บปองแล้ว
ย
ว้าว
มันจะเป็นแบบว่าเอาไม่ตัวนี้ดีกว่ามันลอย
เอาเก็บ อ่า ลอยได้นี่ ต่อไปตัวนี้โอ้ลอยตุ๊บปอง
เตโรซอรัส ตัวนี้มันลอยเหมือนกันเอาตัวตัวเอาตัวหนักกว่า
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า
เตโรซอรัส
ชื่ออะไรนะครับ
เตโรซอรัสทำไมมันไม่จมอ่ะ
ว้าว มันเบา ตัวเบา
ตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันก็ไม่จมเหมือนกันนะ
หนูเอาใส่นี่สิครับ ตัวที่มันไม่จมที่หนูไอ้ที่น้องแตงนั่นแล้ว เอาใส่กระบะข้างๆ เนี่ยวางที่พื้น เออ แล้วเอาใส่นั่น ตัวนี้ครับ
จน
โอเค ตัวนี้ก็ลอยตุ๊บปอง ตุ๊บปองตุ๊บปอง
ถ้าทำท่าจะจมตรงเนี้ย
หมุนหมุนหมุนดูสิ
ไม่เอาตัวนี้ดีกว่า ไม่ลอย เอาตัวนี้
โอ
เอา ตั้วนี้ดูร้าย มันไม่ไม่จมอ่ะฮะ ฮะ
อืม
ทำไมมันไม่จม
ว้าว ตัวนี้คอยาว โอ้ อุ้ยดูมันว่ายน้ำดิ ท่ามันดุบอง ดุบอง ดุบอง ไหนไหนไหนดู
ทำไมมันไม่จมอ่ะ
ดุบอง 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 อ๋อ ร้องได้ด้วยนะ ตัวนี้มีเสียง
พออยากกินพืช
อืม
ไหนอะตัวนี้ไม่ไม่มันไม่จม เอาตัวไหนจะจมกันแน่ฮะฮะ ฮะ ตัวนี้จมหรือเปล่า ไม่จม นะครับ เอาไม่จมมาใส่นี่ แล้วตัวไหนจะจมกันแน่เนี่ยตัวมีปีกลองโอ้ยตัวมีปีกจม
โอ้ยตัวมีปีกจมเลยจมก้นอ่างเลยครับ
ทำไมตัวมีปีกมันจมอ่ะ อืม
เอายืนได้ด้วยยืนได้ด้วย ไหนดูโอ้โหหันหน้ามาโชว์เพื่อนหน่อยครับอุ้ยยืนใต้น้ำเลยอะ อุ้ยเจ๋งมากอะดูเดี๋ยวแม่ดูนะ ว้าวเอานอนนอน น้ำมันพัดลูกน้ำมันไม่นิ่งก็เลยยืนไม่อยู่
เอาตัวต่อไป เขาเขียนว่าตัวมีปีกอะมันจม
อืม